โอ้เห็นหน้าค่าตานี่จำกันได้หรือเปล่าครับ
อายุ 25 ปีครับ
อดีตวิศวกรของ Google ผู้พิสมัยหลงไหลในศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนี่คือมาร์กาเร็ต วานเน็ก
สาวนักสู้จากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับแหม่ยิ้มหวานเหลือเกินครับหงหยกเล็กเลี้ยงประเสริฐ วัย 20 ปีครับ 170 เซนติเมตร ต่างกัน 5 ปีนะครับส่วนสูงต่างกัน 3 เซนติเมตร
ปุดๆกันตั้งแต่คู่แรก จิ้มซ้ายเข้าไปครับซ้ายยาวๆโอ้โห แข้งขวามาแล้วครับหงหยกเล็ก
จู่โจมถึงตัวครับดูครับ แรงไม่แรงไม่รู้แต่ว่าอาศัยพลังครับปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไป ปั๊มเข้าไป แม่ยิงกับปั๊มตายโอ้ย สุดเลยครับแม่กรรมการยังให้โอกาสครับ โอ้โหชาวต่างชาติจับคอตีเข่าครับดูครับ
เข้าไปครับ
นี่ครับมาอีกแล้วครับถึงตัวอีกแล้ว ไม่มีช่องไฟเลยครับ อ้าวใกล้นิดชิดหน่อยครับสไตล์ของมาร์กาเร็ตวาเน็กหายใจทันไหม โอ้ยตัวงอเป็นพระราม8ไปแล้วครับเอา ถึงอีกแล้วโอ้โห หายใจทันหรือเปล่าครับนี่ครับไม่ใช่ ต้องมีตัวช่วยแล้วครับมีลูกปรุงแต่งนะครับ โอ้โห เรี่ยวแรงพละกำลังมหาศาลจริงๆครับ
แข้งขวายังมีครับยังมีแรงยกครับโอ้โหก้าวสองทีถึงตัวเลยครับมาร์กาเร็ตวานเน็ก
แหงนหน้ามองฝ้าเพดานไปแล้วครับ
แม่ต้องพยายามจะสู้เข่านะครับทางด้านหงหยกเล็กครับโอ้โหแต่ดูตีกลางหลังตีแผ่นหลังตีบริเวณหน้าท้อง โอ้โห
โอ้ดูกระซวกครับดูกระซวกครับดูกระซวกครับ แม่ถ้านั่งติ๊กเป็นการเกาสกอร์นี่ลำบากเลยครับกรรมการต้องนับเลยครับ โอ้โหโหดจริงๆครับ
แม่อยากไปดูกระสอบทรายที่ค่ายหงทองมวยไทยครับทะลุไปกี่ใบเลยครับมาร์กาเร็ต วานเน็กซ้อม ยังไปได้ครับนับมาถือว่าเป็นการให้โอกาสครับ โอ้โหพุ่งเข้ามาจู่โจมครับยังการฉลามได้กลิ่นข้าวเลือด ต้องกระตุ้นตัวเองครับทางด้านหงหยกเลยครับต้องฟื้นนะครับ
โอ้โหดูครับ นี่ครับก่อนจะตีก็มีจิ้มหมัดเข้าไปก่อนครับลากมาคุกโอ้ยกดหัวอยู่เลยครับ กรรมการบอกไม่ไหวครับยืดเยื้ออันตรายครับหายใจไม่ทันครับ โอ้โหสมกับเป็นสาวเดือดจริงๆครับคู่แรก
แม่สุดๆครับ นี่ครับดูการปั๊มตีครับ มาไม่มีหยุดนะครับมาร์กาเร็ต วานเน็กครับ ไม่ต้องหาจังหวะครับ คีบได้เนี่ยโอ้โหเข่านี่มาอัตโนมัติ ไม่ต้องแต่งตัวกันนานครับ
ตีหน้าตีหลังตีโค้งตีหมดเลยครับตีได้ทุกท่าครับ นี่ครับก่อนจะตีก็มีจิ้มเข้าไปก่อนครับจิ้มซ้าย แล้วดูครับลากกดลงมาครับโอ้โหไปไหนไปด้วยเลยครับ
มาร์กาเร็ต วานเน็กครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิค Knockout หงหยกเล็กเลี้ยงประเสริฐไปได้ในยกที่2